สวยใหม่ไมล์น้อยสภาพนางฟ้าแบรนด์เจ้าตลาดต้องคันนี้เลยครับ มาใหม่แบบสวยๆเลยครับ คันนี้ Toyota Yaris Cross รุ่น High นะครับ ปี 2020 นั่นเองนะ สภาพด้านหน้าไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานหนัก กระจังด้านหน้าชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าของรถคันนี้นะครับเป็นแบบ projector lens LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอก LED สภาพสวยใหม่ครับ เครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะครับอัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมันประหยัดได้ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะและที่สำคัญคือเขาจะมีการยกสูงของตัวรถนะครับมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับถึง 30มิลลิเมตรสามารถขับลุยต่างจังหวัดได้สบายๆครับล้อแม็กสภาพสวยใหม่นะครับเป็นสีดำเงานะครับซุ้มล้อนี่ตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อพลาสติกสีดำแบบนี้ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับสามารถขับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้นะครับติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันติดกันสาดเรียบร้อยกระจกมองข้างเป็นแบบสีดำเงา แล้วก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า ด้านท้ายฝากระโปรงของเขานะครับเป็นแบบแฮชแบ็กนะก็ทรง 5 ประตูนั่นเองนะครับมีไฟท้ายที่เป็นแบบ LED มีชุดแต่งนะครับกันชนด้านท้ายด้วยนะครับ diffuser อะไรประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็เรียกได้ว่าเยอะแล้วก็กว้างใหญ่พอสมควรเลยเบาะที่นั่งแถว 2 ก็สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระได้น็อตเดิมสีเดิมนะครับไม่เคยมีการทำสีด้านท้ายมาก่อนครับภายในตัวรถสภาพสวยใหม่ยังไม่พอนะครับอันนี้ก็ประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบนะฮะรถบ้านแท้100%เลขไมล์อยู่ที่ 39,000 โลเท่านั้นเบาะหนังทั้งคันหน้าจอทัชสกรีนนะครับแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับเป็นหน้าปัดดิจิตอลแล้ว แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ CVT ที่มีระบบ shift lock ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะอย่างคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็มาดูได้ที่one2auto เลย รถคันนี้มีการตรวจสภาพรถยนต์เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญคือในส่วนของตัวประวัตินะครับคันนี้ประวัติสวยสวิตศูนย์ครับสำหรับรถคันนี้นะครับใครต้องการใช้งานนะครับต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นขอเสนอค่าตัวเขาเพียงแค่ 439,000 บาทเท่านั้นครับถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่one2auto ได้ที่เบอร์โทรนี้ครับ 061-674-5885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอน และที่สำคัญมี warranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยone2auto ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ